วันนี้ทีม 9Net ขอแนะนำ FD Tablet ที่จะมาเปลี่ยนการทำงานของเคาน์เตอร์ให้ทันสมัย สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น ตามมาดูกันนะครับ หน้าพักจอที่แสดงนัดคนไข้วันนี้ กดรูปคนไข้เข้าไป จะเข้าไปถึงข้อมูลคนไข้ทันที สามารถส่งข้อมูลคนไข้เข้าห้องตรวจ คุณหมอในห้องใช้แท็บเล็ตดึงข้อมูลพูดคุยกับคนไข้ได้สะดวก เลือกภาพพื้นหลังได้หลายแบบให้เขียนง่ายขึ้น หรือดึงโน้ตเดิมของคนไข้มาพูดคุยก็ได้ ไม่ต้องใช้กระดาษเขียนโน้ตอีกต่อไป เจ้าหน้าที่กดเพิ่มคนไข้ใหม่ แล้วให้คนไข้กรอกข้อมูลได้เอง รองรับ Mobile ID ที่แทนการเก็บสำเนาบัตรประชาชน และข้อมูลคนไข้จะถูกส่งไปที่เคาน์เตอร์ เลือกใบยินยอม และเซ็นบนแท็บเล็ตได้ทันที เปลี่ยนใบยินยอมแบบกระดาษเป็นดิจิตอลให้หมด กฎหมายกำหนดให้คลินิกต้องมีเจ้าหน้าที่ DPO เพื่อบริการคุ้มครองข้อมูลคนไข้ แต่บน FD Tablet มีบริการเสริม DPO ออนไลน์พร้อมให้อยู่แล้ว และเมื่อคนไข้ขอให้ดำเนินการใดๆกับข้อมูลของเขา ก็ใช้ FD Tablet ทำได้ทันที